ปวิอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง ห้ามพิพากษาเกินคำขอ ย่อตัวบท วรรคหนึ่ง ห้ามพิพากษาหรือสั่งเกินคำขอ หรือที่ไม่ได้กล่าวในฟ้อง วรรคสอง ศาลเห็นว่าข้อเท็จจริงในการพิจารณาแตกต่างกับที่กล่าวในฟ้อง ให้ยกฟ้อง เว้นแต่ข้อแตกต่างนั้นมิใช่ข้อสาระสำคัญและจำเลยไม่ได้หลงต่อสู้ศาลลงโทษจำเลยตามข้อเท็จจริงที่ได้ความได้ วรรคสาม ข้อแตกต่างเช่น เกี่ยวกับเวลาหรือสถานที่กระทำความผิด หรือต่างกันระหว่างการกระทำผิดฐานลักทรัพย์ กรรโชก รีดเอาทรัพย์ ฉ้อโกง โกงเจ้าหนี้ ยักยอก รับของโจร และทำให้เสียทรัพย์ หรือต่างกันระหว่างการกระทำผิดโดยเจตนากับประมาท ไม่ให้ถือว่าต่างกันในข้อสาระสำคัญ แต่ทั้งนี้ศาลจะลงโทษจำเลยเกินอัตราโทษที่กฎหมายกำหนดไว้สำหรับความผิดที่โจทก์ฟ้องไม่ได้ วรรคสี่ ถ้าศาลเห็นว่าข้อเท็จจริงบางข้อในฟ้องและตามทางพิจารณาไม่ใช่เป็นเรื่องที่โจทก์ประสงค์ให้ลงโทษ ห้ามศาลลงโทษจำเลยในข้อเท็จจริงนั้นๆ วรรคห้า ถ้าศาลเห็นว่าข้อเท็จจริงตามฟ้องนั้นโจทก์สืบสมกับโจทก์แต่โจทก์อ้างฐานความผิดหรือบทมาตราผิด ศาลลงโทษจำเลยตามฐานความผิดที่ถูกต้องได้ วรรคหก ถ้าความผิดตามฟ้องนั้นรวมการกระทำหลายอย่าง แต่ละอย่างอาจเป็นความผิดได้อยู่ในตัว ศาลจะลงโทษจำเลยในการกระทำผิดอย่างหนึ่งอย่างใด ตามที่พิจารณาได้ความก็ได้ ฎีกาสำคัญ มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง กำหนดกรอบอำนาจการพิจารณา กรอบอำนาจการพิพากษาหรือการมีคำสั่งชี้ขาดคดีของศาลไว้สองประการคือ ห้ามมิให้ศาลพิพากษาหรือสั่งเกินคำขอประการหนึ่ง กับห้ามมิให้ศาลพิพากษาหรือสั่งในข้อที่โจทก์มิได้กล่าวในฟ้องอีกประการหนึ่ง ซึ่งศาลอยู่ในบังคับที่จะพิพากษาหรือสั่งเกินประการหนึ่งประการใดมิได้ และทั้งสองประการดังกล่าวเป็นเรื่องที่โจทก์จะต้องระบุในฟ้องตามมาตรา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด อนุห้า และอนุหก การบรรยายฟ้องขาดองค์ประกอบความผิด แม้จะมีคำขอท้ายฟ้อง ก็ไม่อาจลงโทษความผิดนั้นได้ การบวกโทษตามปอมาตรา ห้าสิบแปด มิใช่เป็นการเพิ่มเติมโทษจำเลย เพราะกฎหมายบังคับให้ศาลที่พิพากษาคดีหลังบวกโทษที่รอการลงโทษไว้ในคดีก่อนเข้ากับโทษในคดีหลังด้วย และไม่ใช่เป็นการพิพากษาเกินคำขอตามปวิอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง วรรคหนึ่ง บทบัญญัติเกี่ยวกับความผิดต่อเจ้าพนักงานในเรื่องแจ้งข้อความอันเป็นเท็จนั้น ปอมาตรา หนึ่งร้ ร้อยสามสิบเจ็ด เป็นบทบัญญัติทั่วไป ส่วนมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง เป็นบทบัญญัติเฉพาะ เป็นบทเฉพาะที่เกี่ยวกับความผิดอาญา คดีนี้เมื่อโจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลย ตามปอมาตรา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง อันเป็นบทเฉพาะกาล ซึ่งเป็นบทหนัก แต่ทางพิจารณาได้ความว่าการกระทำของจำเลยเป็นเพียงการแจ้งข้อความอันเป็นเท็จที่ไม่เกี่ยวกับความผิดอาญา จึงเป็นความผิดตามปอมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด อันเป็นบททั่วไปซึ่งเป็นบทเบาที่ศาลอุทธรณ์พิพากษาลงโทษจำเลยตามมาตรา หนึ่งร้อยสามสิบแปด จึงชอบแล้ว หาใช่เป็นการพิจารณาเกินคำขอหรือที่ไม่ได้กล่าวในฟ้องตามปวิอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง วรรคหนึ่งไม่ จำเลยไม่ได้เป็นตัวการร่วมกระทำความผิดตามที่โจทก์กล่าวในฟ้อง แต่ทางพิจารณาได้ความว่าเป็นผู้สนับสนุนการกระทำความผิดตามปอมาตรา แปดสิบหก แม้ข้อเท็จจริงที่พิจารณาได้ความแตกต่างกับที่กล่าวในฟ้อง แต่ไม่ใช่ข้อสาระสำคัญ และจำเลยไม่ได้หลงต่อสู้ ศาลฎีกาย่อมลงโทษจำเลยตามที่พิจารณาได้ความได้ ปวิอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง วรรคสอง ประกอบมาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า และมาตรา สองร้อยยี่สิบห้า โจทก์ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยที่หนึ่งในข้อหาความผิดฐานร่วมกันลักทรัพย์ โดยใช้ยานพาหนะเพื่อความสะดวกแก่การลักทรัพย์ การพาทรัพย์นั้นไป และเพื่อให้พ้นจากการจับกุม ข้อเท็จจริงที่ปรากฏในทางพิจารณาฟังได้ว่า จำเลยที่หนึ่งกระทำความผิดฐานลับของโจร ข้อแตกต่างดังกล่าว ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง วรรคสาม ความผิดตามฟ้องรวมการกระทำหลายอย่าง แต่ละอย่างอาจเป็นความผิดได้อยู่ในตัว เช่น ฟ้องพรากผู้เยาว์ไปเพื่อการอนาจารโดยไม่เต็มใจ แม้ได้ความว่าผู้เยาว์เต็มใจก็ลงโทษได้ ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยตามปอาญามาตรา สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ทางพิจารณาได้ความว่าเป็นความผิดตามปอมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบหก ศาลลงโทษได้ ฟ้องว่าปล้นทรัพย์ แต่ทางพิจารณาได้ความว่าชิงทรัพย์ก็ลงโทษได้ พวกของจำเลยทั้งสามรุมทำร้ายผู้เสียหายทั้งสอง โดยนใช้อาวุธมีดแทงผู้เสียหายที่หนึ่งหลายครั้ง เป็นเหตุให้ผู้เสียหายที่หนึ่งได้รับอันตรายสาหัส ส่วนจำเลยที่สองใช้อาวุธปืนตีศีรษะผู้เสียหายที่หนึ่ง ซึ่งเจตนาของจำเลยที่สองเป็นคนละเจตนากับนที่ใช้อาวุธมีดแทงผู้เสียหายที่หนึ่ง โดยมีเจตนาฆ่า ดังนี้เมื่อไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าจำเลยที่สองรู้เห็นหรือคบคิดกับนในการใช้อาวุธมีดแทงผู้เสียหายที่หนึ่ง จำเลยที่สองย่อมไม่ต้องรับผิดในผลของการกระทำของนเมื่อตามผลการชันสูตรบาดแผลไม่ปรากฏบาดแผลจากการใช้อาวุธปืนตี คงมีเฉพาะบาดแผลที่ถูกแทง และทางนำสืบของโจทก์ไม่ปรากฏว่าผู้เสียหายที่หนึ่งได้รับอันตรายแก่กายจากการกระทำของจำเลยที่สองแต่อย่างใด จำเลยที่สองจึงมีความผิดฐานใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นโดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจตามปอมาตรา สาม ร้อยเก้าสิบเอ็ด เท่านั้น เมื่อโจทก์บรรยายฟ้องขอให้ลงโทษจำเลยที่สองกับพวกในความผิดฐานร่วมกันพยายามฆ่าตามปอมาตรา สองร้อยแปดสิบแปด ประกอบ แปดสิบ ความผิดดังกล่าวย่อมรวมถึงการใช้กำลังทำร้ายผู้อื่นโดยไม่ถึงกับเป็นเหตุให้เกิดอันตรายแก่กายหรือจิตใจด้วยถือได้ว่าการกระทำตามฟ้องรวมการกระทำหลายอย่างแต่ละอย่างอาจเป็นความผิดได้อยู่ในตัวศาลฎีกาย่อมมีอำนาจลงโทษจำเลยที่สองในการกระทำความผิดที่พิจารณาได้ความตามปวิอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง วรรคท้ายปัญหาดังกล่าวเป็นปัญหาข้อกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อยศาลฎีกามีอำนาจหยิบยกขึ้นวินิจฉัยได้ตามปวิอาญามาตรา หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า วรรคสอง ประกอบมาตรา สองร้อยยี่สิบห้า